เป็นการรวมพลคนบันเทิงมากที่สุดอีกครั้งเพื่อพี่น้องที่ประสบภัยน้ำท่วมค่ะกับงานรวมน้ำใจซับน้ำตาครั้งที่ 2 ได้เหล่าศิลปินดารานักข่าวและPR จากทุกค่ายทุกสังกัด และเหล่าสาวงามจากทุกเวทีมาช่วยกันหารายได้ ทั้งขายเสื้อรับบริจาคประมูลของรักของหวงของเหล่าดาราคนดัง โดยเฉพาะพระเอกจิตอาสาของช่อง 3 อั้มอธิชาติกับหนุ่มบอย ปกรณ์สาวมิ้นท์ชลิดาที่ไปช่วยกันแบบสุดตัวบอสใหญ่ช่อง 3 คุณประวิตรมาลีนนท์ก็ยังขอสมทบทุนร่วมบริจาคด้วยอีก 250,000 บาทได้ยอดรวมทั้งสิ้น 530,000 กว่าบาท เพื่อนำไปเป็นทุนการศึกษาให้กับน้องๆที่ยากจน และที่บ้านน้ำท่วม ที่โรงเรียนวัดละมุดจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ
อยากให้ทุกคนสู้ๆแล้วกันแล้วก็ยังไงรักษา ตัวเองแล้วก็รักษาธรรมชาติของเราด้วยนะฮะความจริงทั้งหมดทุกอย่างที่เกิดขึ้นเนี่ยอาจจะเกิดจากสิ่งที่มนุษย์ทำก็ได้นะครับยังไงก็ขอให้รักโลกของเราด้วยครับผม
คนที่เขายังเดือดร้อนนะทุกวันนี้จากน้ำท่วมยังมี แล้วก็ณขณะนี้ที่เกิดทางภาคใต้ก็ยังมี เพราะฉะนั้นก็อยากจะให้ร่วมมือกันเยอะ